รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สลาฮาลี จะเป็นชาติ พลังประเทศไทยทวีมีชัยชยโ ใจโยใจโยใจโย
เอาละครับ เอาละครับผมขอเชิญท่านผบ.มาให้โอวาทกับการเปิดค่ายใหม่ครับ
ค่ายลูกเสือเหรอครับ
ไฟโย ไฟโย ชัยโย
ไอ้เสือ
ไฟโย
เฮ้ยเอามาจวย
ไฟโย
เฮ้ยสุปากี้เอกเป็นไรเป้า
ค่ายลูกเสือเหรอครับ
ฉลองไง ฉลองไงฉลองสถานที่ใหม่ไงก็เลย ฉลองสถานที่ใหม่ไงครับพี่ขั้นผบ
เออถ้าเป็นขนาดนี้นะฉันไม่อยาก
ดูอะไรหาว่าปาหา
รับแกเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจริงๆ
ไม่
เอาละทหารทุกท่าน
ครับผม
ทหารทุกนาย
ครับ ครับ
เนื่องจากเป็นการเปิดค่ายทหารใหม่ เป็นค่ายแนวป้องกันการสนับสนุนจากเมืองบุ๊คฮับเว่นซึ่งตอนนี้กรุงแตกแล้ว
เฮ้ยลงแต่แล้วเหรอ
ฮะ
ตอนนี้เมืองแตกแล้วไม่สามารถควบคุมอะไรได้อีก
ไหนเลย
และทีนี้เนี่ยพวกทหารเกณฑ์ทั้งหลายเนี่ยนะ จะต้องมาฝึกหนัก เพื่อที่จะไปเป็นแนวสนับสนุนของ
ขอลุง
เมืองบุ๊คฮับเว่น
ลุงพอ
เฮ้ย
พลทหารทุกท่าน
ครับ
ตามผมมาที่ห้องผบ.ครับ
ครับ
รวมถึงครูฝึกด้วย
ครับผม
ทหารนะเงียบก่อน ผมมีข่าวหนึ่งจะมาให้ทุกท่านได้ทราบ
ครับผม
เรื่องแรกเลย
ครับ
เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่ไส้งอนแตกไปเรียบร้อย เอ้า มีแค่2เรื่อง อ้าว แล้วก็ปิดไปเลย
ไม่ตอบมัน ปิดไปเลยแฮ่
ไหนนะว่าช่วย
ไม่มีอะไรครับมันเปิด
และทีนี้นะทหารทุกท่านทหารทุกนายนะเมืองเนสมิธได้แตกแล้วซอยเนสมิธได้แตกลงเรียบร้อยเราขอเรียกว่าเมืองแทนซอยเนาะ
ใครมันกระพริบอะไรอ่ะ ขออนุญาตเปิดนะครับหน้าจอเนี้ย
นี่เมืองเนสมิธได้แตกลงแล้วนะ โอเคนะทีนี้ก็จะมีอาหารไทยตาโอชาอยู่นะฮะ นะฮะ ผงชูรสโอชาตาชาดานะครับขอบคุณมากครับ
สปอนเซอร์สปอนเข้าแล้วครับตอนนี้ครับสปอนช่วงนี้เข้าแล้วนะครับ
เฮ้ยหยอกเล่น
เดี๋ยวทำ VTR ให้เดี๋ยวผมไปทำ VTR ให้
บ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้ทหารทราบในวันนี้เลยนะนั่นก็คือ เรื่องที่ว่านายีรัฐมนตรีแห่งเมืองบีเนี่ย
คือ
เขาจะมาบอกกับพวกเราให้ทราบว่า ตอนนี้เนี่ย ทหารของเราจะเป็นทหารสนับสนุนในการบุกค่ายในการบุกเนสมิธอีกครั้งเมืองเนสมิธของเราจะต้องกลับมา และเราจะต้องเป็นเจ้าเมืองอีกครั้ง ทหารปลดแอก
ครับ
ทหารปลดแอก
เริ่ม
ทหารชู 3 นิ้ว
กดแอดเลย
ทหารชู3นิ้ว
ไปชูไปชูไปชู เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนนะ
ทหารทุกท่าน ลงชั้นใต้ดิน
เริ่ม
เข้ามาทำพิธีข้างหน้าข้างหนัง ทำพิธีปลดแอก เพื่อประโยชน์และความสุข
มาเร็ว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 อย่า แล้วใครอุ้มอะไรเนี่ยใคร
สกาย
ไอ้สเก้ยา
อุ้มอุ้มหมออุ้มขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้สกาย เว้ยบริชิ
ได้เวลาปลดแอก
เซ่บริชิโต
ปลดแอกปลดแอกชั่วโคตรชั่วลูก
โอ้แท้แท้
คุกเข่าเพื่อปลดแอก
คุกเข่า ทำไมนะ
คุกเข่าปลดแอก
เดี๋ยวหา เดี๋ยวผมขอ
เฮ้ยไอโฟน
ผมขอหาเอาก่อน
มาปลดแอกด้วยกัน
เดี๋ยวผมก็หาถ้าคนแอบก่อน
โพสแล้วก็ตัว C
โอ้ ตัว C ใช่ไหม C
ใช่หลังแดนแล้วก็ตัว
ครับ
C ไอโฟนเร็วๆปลดแอกใครปิดไฟ
รถแอก
นี่มึงจะไปแดนที่ไหนฮะไอโฟน
ตาย
ไม่ไอ้นี่มันชื่อไอโฟน
เหรอ
ไอโฟนเองจะไปปลดแอกที่ไหนเนี่ย ปลดแอกอย่างนี้ อ้าว
ตัวตาไม่เป็น
อ้าว
ทำไม่เป็น
ทุกคนในเมื่อ iPhone กำลังเต้นเพราะฉะนั้นคนอื่นๆลุกนั่ง กี่ครั้งวะ5 ล้านครั้ง ไม่ปฏิบัติ
เย่
เลิก
หนึ่ง
เลิก
สองสาม
เ
แป๊บนึงนะ
ลิก
สี่
สอง
หก เจ็ด
เฮ้ย
แปด
คลานคลานคลานปะอ๋อโอเคโอเครู้แล้ว ลุกนั่งปฏิบัติ
หนึ่ง สอง
นี่
เฮ้ยคุณ
action แล้วก็บท put นี่
ยังไงอ่ะ
put
คุณไหนอ่ะ
พุทไหนก็ได้มันเป็นตัว C
เนื้อเออ คุณไหนอ่ะเอ้างง
พุททอกพุทโธมั้ง
เฮ้ย
ไฟท้องเหรอไฟท้อง
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าหกเจ็ด เป็นไม่ไหว เออสี่สี่
เฮ้
สี่สองสี่สามสี่สี่
ทุกคนหยุด
สี่ห้า
เลิกทำ
สี่เออ
เลิกทำ
เออ
เฮ้ยข้าบอกให้เลิกทำไอ้น้ำมาจวย
เออ เออเหนื่อย เหนื่อย
เมื่อยเหรอ มา
เฮ้ย
เอ็งลุกมาเอ็งให้ข้าอุ้มหน่อย เอ็งให้ข้าอุ้มดิ
อืม
เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย
อืมอืม
นี่มึงเมื่อยจริงหรือเปล่าวะเนี่ยใครเมื่อยกันแน่เนี่ย
เออกู
ทุกคน
มึงอะต้องอุ้ม
เหนื่อยเลย
มึงอะต้องให้กูอุ้ม
เต้นกันต่อครับทุกคนครับมาเต้นกันต่อครับ
ดีกดดี กดดี กดดี
เอ็งอะต้องให้กูอุ้มเร็วๆ
ได้ เอ้ยใครวะ
อ้าวอย่างนี้ ฉันต้องเอาแกเข้าคุกหน่อย
เออ ทำไม
มาเข้าคุก เข้าคุกไปให้หมดเลย
อะไรอ่ะ
ไปให้หมด
โทษฐานอะไรฮะ
iPhone ด้วยไปให้หมด ครูฝึกก็ต้องเข้า
ทำไม
ไปผมจะช่วยเพื่อนเขาผมจะช่วย
ทำไมอ่ะ
เข้าคุกให้หมดเลย
ตีความอะไร อะไรฮะตีอะไร นี่
เฮ้ยข้าบอกให้เองเข้าคุกให้หมด
เฮ้ยทุกคน
อะไร
เข้าไป
ทุกคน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 
ผมไม่ ผมมองได้
ทุกคนมาดูข่าวนี้ คุณผู้ชมครับมีรายงานหน่วยเข้ามานะครับว่าทาง ลูกคาเว่นได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการยึดอำนาจของกลุ่มสามัญชนครับ ทุกคน เมืองบุคาเว่นที่คุณได้เคยอยู่มันแตกไปแล้ว ผม
เป็นเพราะความไม่สามัคคีของทหาร
มันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
บุกฮับเว้นเลยแตก
เห็นข่าว
อะไรผมก็วนเราไม่เป็นเขาจะไม่รู้ฟัง
ใช่ เห็น ข่าวเขาเมื่อกี้ผมเปิด ผมเห็นข่าวนี้พอดีผมก็เลยเปิด
เฮ้ยแต่เป็นเพราะความไม่สามัคคีของพวกแก
มันช่างมันเศร้าใจจริงๆ
พวกแกวิดพื้นใน
เหรอผม
ก็บอก
คุกต่อ วิดพื้นในคุกต่อ
เป็น ผมบอกว่า
ครับผม ดีซื้อ ซื้อหนังสือ
เออ เดี๋ยวก่อนนะ ป้อนฮะไม่ต้องทำฮะไม่ต้องไปฟันผบหน้าเหลือเลยฮะ
ไม่ได้ไอโฟนแกต้องทำด้วย
ผมยอมแล้วครับ ผมยอมนะครับ
ไอโฟน
อะไรฮะ มีอะไรบ้างทำฮะ
แกไม่ใช่ทหารเล็กๆเลยนะ
ใครถามฮะไอ้ดาบกู
แกไม่ใช่ทหารเล็กๆเลยนะ
เดี๋ยวกูหนีแม่งเลยนี่
วิดพื้นให้หมด
อะไร
ครับผม
บอกไอ้ ตบไอ้บอก
4 2
วิดพื้นให้หมด
6 7
กูไม่มีปืน
8
จะนั่งอย่างเดียวเรื่องกูไอ้เหี้ยนี่
เลิกทำเลิกวิดพื้นลุกขึ้น
ครับผม
เอออะไร
ใครยังไม่เลิกอีกเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเลิกไปแล้วสกายเลิกแล้ว
อ่ะ ออกได้เลย ออกได้เลย
ครับ ออกคุกโอเคครับขอบคุณครับ
แล้วก็มาเข้าแถวตอนลึก
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวรอทหารเกณฑ์เข้าแถวตอนลึก
แถว
อ่ะทหารครูฝึกหน้ากระดานกับข้า
ตอน ทุกคน ทุกคน ทุกคนแถวตอนครับแถวตอนใครอยู่ในแถวก็มาอยู่ในแถวตอนมาอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่มาเรียนหน้ากระดานนะเฮ้ย แถวตอนลึกอะรู้จักไหมแถวตอนลึกอะครับ
เฮ้ยค รูฝึกนำนวพลตาม เร็วๆ
ครับครูฝึก
1
ครูฝึกอยู่ไหนครูฝึกครูฝึก
2 3
ครูฝึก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 
4 5 6
เอาครูฝึกครูฝึกครูฝึก
ไม่
ครูฝึกอยู่ไหนอะครูฝึกโดด
เดี๋ยวก่อน ครูฝึก iPhone
ครูฝึกโดด
ทำไมคุณไม่นำการเข้าแถวตอน คุณต้องนำเข้าแถวตอนเข้าใจไหม
ครูฝึกไอโฟนไม่นำเลยอ่ะ
นำเข้าแถวตอนแถวของนวพลไม่ใช่แถวของครูฝึก คุณหมดสิทธิ์ในการเป็นครูฝึกผมจะถอนฐานันดรศักดิ์ในการเป็นครูฝึกของคุณออก
ครับผม
คุณเป็นผู้บังคับบัญชาทหารหน่วยนี้ภาษาอะไร เข้าแถวร่วมกับนวพลเลยอยู่หลังนวพล อยู่หลังนักเลงเลย
มาอยู่หลังผมเลย
ไม่สนเอาดีนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่สนอะไรมาอยู่หลังผมนี่
เร็ว เร็วเร็วๆ อย่าให้ชักช้า
มาอยู่หลังผมเป็นแถวตอนน่ะ เฮ้ยมันไปไหนอ่ะเฮ้ยมันไปไหนอ่ะ
ทหารเกณฑ์จำไว้นะ
ลงมาไปดิน
ในการที่ไม่มีระเบียบแบบนี้ มันจะส่งผลเสียยังไงบ้าง
มานี่เดี๋ยวนี้นะ ใจไว้ใจ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมBOOM สีลาวุธกันต่อครับ นี่ ทหาร คุณดูสิ่งนี้เลยนะ คุณดูการไม่มีระเบียบของครูฝึก ขนาดครูฝึก
ครับ
ยังไม่มีระเบียบ แล้วทหารเกณฑ์อย่างพวกแกจะไปทำอะไรได้ อยู่ทหารเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้ใช้งานนายอย่างเดียว แต่ต้องมีระเบียบวินัยด้วย
ว่าไง จ๊ะ กูจะมาเสพพวกมึงแน่ให้ตายเลย
เฮ้ย iPhone ถ้าขอถามแกหน่อยเถอะนี่แกลืมเกียรติของทหารไปแล้วใช่ไหม ฮะ ไปเข้าแถว
ไม่ได้
ไปเข้าแถวเลยพลทหาร iPhone เดี๋ยวฉันบอกให้เข้าแถวหลังน้ำพล
เดี๋ยว แถวหลังกูแถวหลังผม
แถวหลังน้ำพล
อยู่ด้านหลังผมดิ
นับ1นับ 2
นับหนึ่งนับสอง
นับ 3
สาม เร็ว เอออยู่ในเนี้ย
ดีมาก เอา
แล้วไปไหนอ่ะเอานับหนึ่ง นับมาเลยนับมัน
นับ2นับ อ้าว
อ้าว เฮ้ยล้มหมอหกล้มเอ้า
เอาเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนดูหน่อยไอโฟนเป็นไร พาไอโฟนไปที่โรงพยาบาลเร็ว
เฮ้ยไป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 
เฮ้ยแกก็อุ้มฉันไปสิโอ้โห
ไม่ต้องห่วง
ครูฝึกเข้าเฝ้าค่ายนะเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลก่อน ทหารไป ทหาร เอามานอนเอามานอน เอามานอนให้ได้
นอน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 แล้ว นอนแล้วโอเคนอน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 เป็นไรครับ
ไอโฟน ไอโฟนไม่น่าเลยอะ ไอโฟนทำไม
เป็นไรอ่ะ
ไอโฟนเห็นกันอยู่ลันๆทำไมไอโฟนถึงจากฉันไปอย่างนี้อะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของนายเลยไอโฟน
หายแล้วครับ
ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของนายเลย ฟื้นสิฟื้นฉันกำลังรักษาพวกแกอยู่แกเป็นอะไรแกแค่เป็นลมเอ้ยเฮ้ย พลทหาร อย่าทำงี้
ครับ
เดี๋ยวฉันขอ PCR แล้วกัน
ผมจะรักษาฮะ อ้าว อะไรอ่ะ
ฟื้นแล้วบอกด้วยนะไอโฟน
เฮ้ย
พลทหารเอ็งหยุด
ครับครับ
ยืนตรง ฟื้นไวๆนะไอโฟน
อืม
พลทหารครับเอ้ยท่านผบ.ครับอาการของไอโฟนพ้นขีดอันตรายแล้วครับ
โอ้
ไอโฟนฟื้นมาได้ไหม
ยังหยุด ฟื้นเอ้า เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วหันได้แล้วอ้าว เดี๋ยว
ไอโฟน
ดูดิ
ไอโฟนเอ็งฟื้นมาได้ไหม
โฟนยังหลับอ่ะเฮ้ยโฟนยังหลับอ่ะผมรู้สึกโฟนยังหลับ
ไอโฟนเอ็งเป็นไรไหม
โฟน โฟน อ้าว
ฉันไม่ลืมหน้าที่เธอ
โฟน โฟนเสียแล้วอ่ะ
ยังมันแค่หลับเฉยๆมั้งเห็นมันขอกฟี่ขอกฟี่อยู่
ออกไปอยู่อ่ะอ้าว ดูทรงน่าจะได้ค้างที่โรงพยาบาลแน่
น่าจะต้องได้ค้างแหละ ทหารเกณฑ์กลับไปประจำที่ได้เลยนะส่วนฉัน ส่วน ส่วนฉันกับวิสลี่เดี๋ยวจะอยู่โรงพยาบาลค้างคืนเอง
ๆขอบคุณครับ ท่านผบครับ ที่ผมมาที่นี่ผมอยากอยู่ด้วย
เฮ้ยเอ็งกลับไปได้แล้ว ทหารเกณฑ์
ผมอยากอยู่ด้วยครับผมอยากอยู่ด้วยครับ
เอาจริงดิ เอ็งสนิทกับ iPhone นานแค่ไหนละ
จริงครับ นานมากเลยครับ
นานมากเหรอ โอเคงั้นฉันให้แกอยู่
ผมชอบครู คนนี้เขาสอันได้ดีมาก
ง้นฉันให้แกอยู่ก็ได้
ครับผม
วิสลี่วิสลี่เอ็งกลับบ้านแทนน้องประจวยนะ ก็ได้ค่ะ ทหารฉันกลับแล้วนะ
ครับผม ไม่ได้เลย
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้
ฟื้นแล้วนี่
ย
ไอโฟนเอ็งเป็นไงบ้างแล้วเอ็งเป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ ไอโฟนกลับค่ายก่อน
พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อครับ
เฮ้ย
ไอโฟนสบาย
ไอโฟนไอโฟนเอ็งเป็นไงบ้างอะสบายเอ็งเป็นไงบ้างสบายดีขึ้นไหม
สบายใจไหม สบายดี
โอเค ไอโฟนตามฉันมาที่ห้องหน่อยฉันไม่ได้จะว่าอะไรแกไอโฟน เอ็งมีโรคประจำตัวอะไรทำไมเอ็งถึงล้มง่ายอะฮะ
ไม่อะแต่มีประจำตัวก็คือโรคซึมเศร้า
เอ็งเป็นโรคซึมเศร้าเหรอแล้วเป็นโรคซึมเศร้านี้ยังไงบ้างอะ
ไปทำอะไรก็เครียดไง
แล้วมันเครียดเรื่องอะไรอะ
เห็นได้ไหม
เครียดเรื่องอะไรอะไอโฟน
อืม เป็นเรื่อง ที่ ที่เคยเป็นแบบนี้ ที่คุณเคยทำแบบนี้ไง
เคยทำอะไรไว้บ้างนะ
ก็ ไปดูตัวเองแล้วกัน
แล้วทำไมต้องไปดูตัวเองอะเกี่ยวอะไร
หมายถึงดูตัว คุณ
ดูอะไรนะดูเลยนะ
ดูตัวคุณว่าทำอะไรให้
โอเคโอเคโอเคถ้าพร้อมแล้วโอเคจบนะ ทีนี้ ทหารส่วนใหญ่จะกลายเป็นบ้าไปแล้ว
ครับ ครับ
ทหารส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีระเบียบ เลยจะฝึกออกกำลังกายใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปหาได้เลยว่าควรจะออกกำลังกายอะไร ไป
ครับผม
ส่วนครูฝึกก็ติดตามดูด้วย วิสลี่ติดตามดู ส่วน BT1 ฝึกตามปกติ เอ้า
หนึ่ง
ผมเฉยเลย ก็ไปดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เดี๋ยวฉันมาดูร่างราวนะ
เจ็ด แปด
วิสลี่
เก้า
ค่ะท่านผบ.
10 11 12น้ำหนักก่อน น้ำหนัก หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 20 ที
วิวตู
หนึ่ง สอง
ม
สาม สี่
วิวตูม
ห้า
เอาเฮ้ย
อะไรวะ
เอาเฮ้ยค่ายฉันค่ายฉันไม่